ช่วงนี้ครับแน่นอนเป็นช่วงโอลิมปิกนะครับที่ปารีสบอกเลยว่ามันก็มีการแข่งขันมากมาย รวมไปถึงมีมีมดังไงมีคนเขายิงปืนโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยเขามีการเอารูปพี่เท่งเถิดเทิงของพวกเราเนี่ยไปแชร์เป็นมีม ซึ่งตอนนี้คนดูไปเนี่ยโอ้โห เยอะเป็น10 10 ล้านนะพี่ตุ๊กกี้นะ
คือจะบอกว่ามีมที่ว่าเกิดสืบเรื่องจากมีนักแม่นปืนของหลายประเทศ
ครับ
แม่นมากๆส่วนความที่ทำไมต้องมีภาพพี่เท่งภาพนี้เป็นอดีตรายการชิงร้อยชิงล้านแล้วปรากฏว่าเหนือใครไม่มีเหนือเท่งเถิดเทิงเพราะว่ายิงปืนผ่านกระจก
เออ เออ
แล้วก็ยิงแบบหันหลังด้วย
ครับ
ไม่มีใครคือเก่งเท่าเท่งเถิดเทิงแล้วตอนนี้
คือภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นในรายการชิงร้อยชิงล้านด้านขวามือตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่
แล้วเขาก็ตัดรูปพี่เท่งไปแปะเหมือนอยู่ในบรรยากาศของโอลิมปิก
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ถูกแชร์เยอะมากนะใน X รวมไปถึงในโซเชียลมีเดียต่างๆนะพี่ตุ๊กกี้นะ
ผู้ติดตาม48 ล้าน10 เพจรวมๆกันแชร์นะคือจะบอกว่าคุณเท่งคุณดังแล้วนะถ้าฉันมีโอกาสถ้าฉันไปหาคุณเท่งคุณเท่งสอนสาธิตนะว่ามีมนี่มันดังจริงๆต้องขอบคุณในสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ
โอ้โห ครับผมพี่เท่งโกอินเตอร์เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
นะครับ